ครับสวัสดีครับ
ไหนบอกมุกไม่เยอะไง
<laughs> สวัสดีนะครับผมมิตรรักแฟนเพจ FC รถมือสองทุกท่านทุกคนนะฮะ
พบกับ
จ่าเข้มล้อพา
ผมคืนเอาละ มารีวิวรถกัน
มานะครับวันนี้รีวิวรถ1คันรถเข้าใหม่นะครับสีแดงแรงนิดมิตซูบิชินะครับมิราจ
ยี่ห้อ
1.2 1.3 ปี
ปี
12 เอ้ย
ผ่อนอะไร
1,800
เฮ้ย รอบคันไป
นะฮะ1,800รถอะไรนะครับมาดูนะ
โอ้โห
มิราจสีแดงคันนี้นะครับรถเข้าใหม่เกียร์ธรรมดาเครื่อง 1,200 ปี 2017 นะฮะ
แม็กอะไร
นะล้อ แม็ก TE 37 นะครับเดี๋ยวใส่ให้ใหม่
อันนี้แม็กติดรถ
ติดรถมานะครับ
ยางบางไหม
ยางบาง
บางจริงแต่รถแล้ว
นะรถนะครับ
เดี๋ยวจัดของใหม่ให้
นะเดี๋ยวจัดของใหม่ให้นะครับชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันนะครับ
โอ้โห
สีแดงนะครับผมสีแดงนะเดี๋ยวจัดการเก็บงานให้ใหม่รถเข้าใหม่นะครับยังไม่ได้ล้างนะครับรีวิวให้ดูก่อน
ยังไม่ได้ล้างเลย10 โมงเช้า
เกียร์ธรรมดานะครับ
กี่ speed
5 speed นะครับมี5เกียร์นะครับมีแอร์แบ็ก2ลูกนะฮะ
แอร์แบ็ก2ลูก
วิทยุธรรมดาแอร์ธรรมดานะครับกระจกหน้าเป็นไฟฟ้ากระจกหลังเป็นมือหมุน
ส่วนรถเป็นมือสอง
นะนี่นะแม่ไปได้ครับผมนะ
ไปได้ไปได้
กระจกหลังเป็นมือหมุนนะครับนี่หมุนเหมือนคูบูต้าครับผม
เหมือนบทปลาหมึกเลยโอ้โห
ผ่าใส่ไหมเนี่ย
ไป
นะครับเบาะหลังนี่ครับพับได้นะครับพับได้นี่พับได้นะกำมะหยี่พับได้เวลาใส่ของนะ
เผื่อเล่นท่ายากอะไรอย่างงี้
นะ
โอ้โห
ประตูด้านหลังเลยครับผมกว้างขวางพอสมควรนะครับ
นะ
เล็กนะแต่ไม่เล็ก นะครับน็อตไม่ขยับไม่เคยแกะเม็ดอาร์คอยู่ที่เดิมนะสติกเกอร์ไหนไม่มี
ไม่ข้างหลังไม่มีติ๊กเกอร์
เอาไม่มีนะรีวิวมั่วชิบหายเลยนะ
นี่สภาพรถบ้านตามการใช้งานไม่ลงไม่ล้าง
นี่นะครับนี่นะครับผมแกะฝุ่นครับ
โอ้โหของขลัง
นะครับ
อันนี้ใบไม้ใบไม้
ไป
ใบไม้ใบหญ้านะครับผม
นะครับ นี่นะ AT อะไรคานะครับนี่สเกิร์ตเดี๋ยวเก็บให้นะครับ
เฮ้ยมีรอยมีท่อแต่งด้วยนะว่ะปลายไทเท
ไปดูไป
อันนี้
เดี๋ยวไปเดี๋ยวเบิ้ลไหม
เกิดตำไอ้นี่มาแน่นอน
อะไร
ไอ้ที่จอดรถอะ
ไอ้ฟุตบาทนะ
สักอย่างหนึ่งไม่ถึงคาน
มาดูนะรอบคันแบบนี้เลยนะครับผมสีแดงนะครับผมใครชอบสีแดงมาทางนี้นะครับผมนะใครไม่ชอบสีแดงอย่ารอคันอื่นนะครับไปดูห้องเครื่อง
อันนี้โคมไฟหน้าเดิมตามสภาพเลยนะไม่แกะไม่อะไรนะ
นะเดิม ยังไม่ได้แกะนะครับผมเนี่ยนะครับ
ไม่ต้องกลัวว่าชนหนักคานหน้ายับ
ไม่มีเดี๋ยวให้ดูห้องเครื่องนะครับต้องรอแป๊บนึงนะ
ไม่มี เดี๋ยวให้ดูห้องเครื่องดูตำหนิ
ว่ามันเป็นยังไงนะ
เดี๋ยวบอก
รถอะไรผ่อน800
กำลังฮิตเลยนี่คันสีเทากำลังเอาไปเทสอีกคันหนึ่งแล้ว
นู่นอีกคันนึงครับผม
โอ้โหนึกว่าสูตรมิตซูอะครับ
เรามือสองครับผมศูนย์รวม
โอ้โหเปิดช้าขนาดนี้นี่ผู้หญิงกระตุกแล้วเนี่ย
เดี๋ยวหาก่อน นี่มาแล้วนะฮะโอ้โห
มา
ห้องเครื่องนะฮะ
ห้อง
กิ๊บอีกแล้วนะครับเครื่องยนต์คันนี้
200 ซีซี
1,200 ซีซีนะครับไม่ใช่
กี่สูบ
3สูบเรียง
ใส่อะไรมาด้วย
ใส่ค้ำโช้คมาสีแดงครับผมไม่มีตังผ่อนถอดไปขายได้
อ๋อ เน้นสวย
เน้นสวย
ช่วยอะไรไหม
นะครับช่วยในการประคองให้มันมี
อ๋อ
balance นะฮะ ผมเดาๆนะ
เฮ้ย
<laughs> นะครับแล้วก็นี่ดูฝากระโปรงก่อน
ไหน นงน็อต
ไม่มีแบบขยับต้องงี้นี่ไม่ขยับนี่นะ
โอ้โห
นี่นะฮะ
ไม่มีขยับเพราะ
มันไม่มีการเฉี่ยวไม่มีการชน
อ๋อ
รถเราสวยจริงๆนี่โรงงานมอกนะครับ
สติกเกอร์
มาตรฐานโรงงานอุตสาหกรรมนะฮะ
ทำไมผ่านมาตรฐานเป็นไง
ก็ไม่ผ่านไม่ได้ออกจากโรงงานนะครับ
ไม่ดี
นะดูเม็ดอาร์คนี่อาร์ค
อยู่ครบ
อยู่อาร์คคืออะไร
จากไหน
จากโรงงาน
ถ้าไม่มีอาร์คแสดงว่า
รถมันชนมาแล้วเขามีการโป๊ะการพกมานะครับคานเดิมนะครับน็อตไม่มีการขยับอะไรทั้งสิ้นนะฮะ
นี่ร่องรอยตามการใช้งานก็มีถลอกปอกเปิก
นี่ มันเป็นรอยเวลา
ขูดกับ
นะครับ
ไอ้ฝากระโปรง
มา
เผื่อคนกลัวไงอธิบายให้ฟัง
นะครับมาดูโปรโมชั่นราคากันนะครับคันนี้
เดี๋ยวตำหนินี่มีเก็บสีให้ไหม
เดี๋ยวเก็บให้นี่มาดูก่อนนี่
ดูตำหนิ จะได้เข้าใจพร้อมกันอันนี้โดนอะไรมา
นะครับ โดนเสาบ้าน
ขูดเสามานะ
<laughs> ไม่รู้ครับผม
ถ้าชนนี่จะต้องยับเข้าไปแล้วไม่เกี่ยวอันนี้ขูดมา
<laughs> ใช่ อันนี้คือเป็นร่องรอยตามการใช้งานนะครับรถมือสอง
ธรรมดาผู้หญิงใช้
มีบ้างนิดหน่อยนะฮะ
<laughs> ธรรมดาช่วงกำลังฮิตเลยผู้หญิงใช้
นะครับจะเอาใหม่ก็รีบป้ายแดงเลยครับพี่นะคันนี้
แต่ให้ดูตรงจริง
นะครับ
ราคาเท่าไหร่
เอาแบบนี้นะ คันแบบนี้ 149,000
บ้า
นะใส่ล้อแม็ก 159
ปี2010 กว่า
ใช่ปี 2012ครับเกียร์ธรรมดา
โอ้ 2012โอเค
ผ่อนโปรโมชั่นนะฮะช่วยผ่อน
ปกติผ่อนเท่าไหร่
2,800
6 งวดแรกผ่อนเท่าไหร่ ขับฟรีเท่าไหร่
800นะเอาไปเป็น800 6วันแรก
ขับฟรีเท่าไหร่
ขับฟรี2 เดือน
ช่วยผ่อนค่างวดกี่งวด
6 เดือน
ป้า ดค่าจัดไฟแนนซ์ล่ะ
ฟรี
ภาษีพรบ
ฟรีครับ
โอนรถขนส่ง
ฟรีครับ
ดูแลหลังการขาย
1 ปี
น้ำมันเต็มถัง
ให้ฟรีเลย
น้ำมันเครื่องกรองเครื่อง
ถ่ายให้ฟรี
service รอบคัน
ฟรีทุกอย่าง
โอ้โหบริการฉุกเฉินอีก1 ปี
นะจัดให้ทุกอย่างครับผมออกรถ
เสียค่าจ่ายไหมเนี่ย
ไม่เสียครับผมเสียแค่เงินจอง จองพันเดียวจองพันเดียว
อยู่ต่างจังหวัด อยู่ต่างจังหวัดออกได้ไหม
ส่งฟรี
จัดส่ง
ส่งฟรีทั่วประเทศนะครับเทไฟแนนซ์หน้าบ้าน
โอ้โห คันนี้ ถึงหน้าบ้าน
ใช่ครับจะมีเจ้าที่ไปหา
ไม่ต้องข้ามจังหวัด
ไม่ต้องเดินทางมาทีนี้โควิดอันตราย
เดี๋ยวนี้เอกสารผ่านอีเมลได้แล้ว
ใช่ครับผมส่งไปเลยนะครับอยู่จังหวัดไหนนะครับทิ้งกลางมา มีช่องทางการติดต่อง่ายๆเลยเบอร์โทรนะครับ
เบอร์โทรอะไรครับผม
080 091 3787
ไลน์
เบอร์จากเข้มไลน์ช่างเข้ม SCC บันทึกเบอร์โทรศัพท์นะครับ
เจอเลย
ขึ้นไลน์บึ้งเลยนะครับ
YouTube
YouTube จากเข้มรถซิ่ง แล้วก็อะไรล่ะ Facebook เกียรติศักดิ์สุขเพ็งพนาวนะครับทำไมไม่ตั้งชื่อเดียวกันจะได้พูดทีเดียว
เจอหมดแหละ
นะ
นะ
นะฮะฝากไปด้วยนะครับผมคันนี้ 159,000 บาทนะครับ
100,000ไม่พอหนึ่งเดียวด้วย
หนึ่งเดียวด้วย
ราคานี้มีคันเดียวในร้าน
มีในร้านนะฮะ
จองก่อน
มีสิทธิ์ก่อน
จองที่หลัง
รอนะครับ ผ่อน800
6งวดแรกผ่อน 800
โคตรโปรนะครับตั้งแต่ขายมามีคันนี้ผ่อน 800นะครับองค์พระบาพูดก็ไม่เชื่อ
โอ้โห อมพระมาพูดก็ไม่เชื่อ อยากเจอของจริงต้องจองเอง
จองมาเลยครับผม
โอนจองเท่าไหร่
1,000 บาท 1,000 บาท
เครดิตดีดาวเท่าไหร่
ดาว999 บาท
ป้า
ประวัติไม่มีเพิ่มเงินดาวพี่จบนะ10,000 20,000ว่ากันไป
อายุเท่าไหร่ออกรถได้
20 ปีขึ้นไป
เด็กจบใหม่ทำโรงงานทำพาโรงทำพนักงาน
อาชีพโรงงานนะครับผ่านโปร3 เดือน 6 เดือนออกได้นะครับแต่อาจต้องใช้เงินดาวเพิ่มนิดหน่อยนะฮะแต่ถ้าอายุงาน1 ปี 2 ปีมีเครดิตนะครับ1,000นะครับหาเลิกครับพูดเลย
จบ รับรถ
ใช่ครับผม
ไม่พูดเยอะคันนี้เอาไปขี่รอๆมีแอร์มีไฟฟ้า
ใช่ครับผม มีแอร์มีไฟฟ้า
วิทยุดังฟังเพลงเพราะแต่ก็ดังเครื่องก็ดีเติมน้ำมันขับอย่างเดียว
ใช่ แต่บอก ครับผม
9195 E 20 E 85
ได้หมดครับแต่บอกไว้ก่อนนะคันนี้เกียร์ธรรมดานะครับผม
เกียร์ธรรมดา
ออโต้ก็มีนะฮะออโต้ก็มีรอสักครู่นะ
โอเค
ฝากไปด้วยคันนี้นะครับมิราจนะฮะผ่อน806เดือนแรกนะครับใครไม่เอาโปรช่วยผ่อน
ของแท้แน่นอน เอาไปส่วนลด
12,000 ใช่
ไม่เอาไปส่วนลดเป็นของแต่ง
2ใช่2 2 2นะคูณ6นะ
12,000 12,000 ใส่อะไรได้บ้าง
12,000 แล้วแต่คุณพี่เลยเอาให้งบเนี่ย 12,000แถมให้เลย
ใส่ท่อใส่ header เบาะบายนู่นนี่นั่น
ใช่ครับผมถ้าไม่เอาเป็นของแต่งก็เอาเป็นส่วนลดไปเลยนะครับ
เอาเป็นเงินทอนก็ได้ปะตามใจโอเค
นะฮะ โอเคนะครับใครอยากได้นะ
ไปยัง
add ไลน์มาโทรมา
โทรมา
ติดตามมาได้เพจใน ไลน์นะครับมีลิงก์ไลน์มีเบอร์โทรนะครับอยากติดต่อทางไหนก็ติดต่อทางนั้นนะครับดูเฉยก็ได้ไม่ว่าครับผม
ถูกใจกดไลค์กดแชร์
กดแชร์ให้ด้วย
เป็นกำลังใจให้ด้วย
เป็นอะไรให้จ่าเข้มวันนี้
ทำมาค้าขายสุจริตมีอะไรบอกหมด
ครับผม นะฮะ
ไม่หมกเม็ดแน่นอน
โอเคปันนี้ไปแล้วนะครับใครอยากได้คันนี้นะครับ add ไลน์มาจองนะครับวันนี้จ่าเข้มกับจ่าบัสขอตัวลาไปก่อน
มาไปที่หลัง สวีดัต
ลาไปก่อนสวัสดีครับ